มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พะเยาเจอพายุฤดูร้อน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานว่าเกิดพายุฤดูร้อนพัดในพื้นที่ ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ ต้นไม้หักโค่น บ้านเรือนได้รับผลกระทบ แล้วก็มีลูกเห็บตกนะคะ นอกจากนั้นพื้นที่หมู่ที่สอง แล้วก็หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลบ้านสะ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ทำให้เกิดบ้านเรือนในพื้นที่เสียหายกว่า เจ็ดสิบ หลังคาเรือนค่ะ ภาพในคลิปนะคะ มีลูกเห็บตกบริเวณบ้านถ้ำ ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ และพายุพัดต้นไม้ล้มทับสายไฟจนเกิดการลุกไหม้ เป็นภาพที่ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านถ้ำ แล้วก็ตำบลสะ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา สามารถบันทึกได้เป็นเหตุการณ์ที่พายุฤดูร้อน เข้าพัดในพื้นที่ตำบลบ้านถ้ำนะคะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาจนเป็นเหตุให้บ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่สองตำบล ได้รับความเสียหาย โดยในพื้นที่ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ ต้นไม้หักโค่น บ้านเรือนเสียหาย และมีลูกเห็บตกด้วยค่ะ ขณะที่บริเวณบ้านท่าฟ้าใต้ หมู่ที่สอง แล้วก็บ้านฟ้าสีทอง หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลบ้านสะนะคะ พายุได้พัดส่งผลให้บ้านเรือนของชาวบ้านและก็ประชาชนเสียหายกว่า เจ็ดสิบ หลังคาเรือนนะคะ ซึ่งมีบางหลังเสียหายทั้งหลัง ทั้งนี้นายสังคม สิบแสน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะ อำเภอเชียงม่วน ได้ส่งเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย ออกสำรวจความเสียหาย ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งสมาชิกอบต.ในพื้นที่ โดยคาดว่าในวันนี้จะสามารถเข้าทำการช่วยเหลือได้นะคะ เนื่องจากระยะเวลาที่เกิดเหตุนั้น เป็นเวลาช่วงเย็นแล้วก็ใกล้ค่ำค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ